สวัสดีค่ะ Happy Healing Tarot by Donut นะคะ วันนี้มาเช็คสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบ ใบที่ 1 ใบที่ 2 แล้วก็ใบที่ 3 ค่ะ ใช้ Intuition นะคะ หรือว่าเลือกภาพที่ดึงดูดคุณมากที่สุด แล้วเดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 Spend quality time together listen and talk to each other นะคะ ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่คุณทั้งสองคนนะคะ ควรจะใช้เวลาที่เป็นเวลาคุณภาพในการอยู่ด้วยกันนะคะ มันเป็นการใช้เวลาที่มากกว่าการนั่งคุยกันเฉยๆนะ อาจจะเป็นลักษณะของการแสดงออกซึ่งความรักนะคะ หรือว่าเป็นการ deep talk นะคะ คุยให้มันมีความเข้าใจอะไรที่มันตรงกันนะคะ เรื่องไหนที่เข้าใจไม่ตรงกัน เรื่องไหนที่คุยแล้วยังไม่เคลียร์ ยังรู้สึกว่าทะเลาะกัน ยังรู้สึกไม่ดีต่อกันนะคะ ก็สามารถใช้เวลาในช่วงนี้ร่วมกันเพื่อที่จะพูดคุยให้มีความเข้าใจนะคะ แล้วจากไพ่ Oracle นะคะ คุณได้ไพ่พังทลายแตกร้าวกับผิดหวัง ก็หมายถึงว่าช่วงนี้คุณมีความสับสนในความสัมพันธ์นะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่หรือเปล่านะคะ มันเหมือนเรามาถึงทางตันนะคะ แล้วก็ลึกๆแล้วอะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่น่าจะไปต่อด้วยกันได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกผิดหวังนะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกดาวอยู่ในใจนะคะ ไพ่จึงแนะนำว่าในความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เนี่ย คุณควรที่จะใช้เวลาในการพูดคุยกันให้มากขึ้น แสดงออกความรักกันให้มากขึ้นนะคะ คุณจะได้ไม่รู้สึกว้าเหว่หรือว่ารู้สึกเหินห่างกับแฟนของคุณหรือว่าคนรักของคุณนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นสถานการณ์ความรักของคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Look to your inner strength you are stronger than you realize นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากจะแนะนำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ อยากจะให้คุณรู้ว่าคุณในความสัมพันธ์เนี่ยคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่าที่คุณคิดนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามากระทบจิตใจคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด หรือทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ก็อยากจะบอกว่า อยากจะให้คุณใช้เวลากับตัวเองนะ แล้วก็ค้นหาส่วนดีๆ ส่วนลึกๆภายในจิตใจคุณนะคะ แล้วก็ปลดล็อกศักยภาพนั้นออกมา เหมือนเป็นผู้หญิงในลูกแก้วใบนี้นะคะ ที่โดนจำกัดอยู่ในพื้นที่ เท่านี้นะ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถที่จะกระเทาะนะคะ เอาลูกแก้วเนี่ย แตกออกแล้วคุณก็เดินออกมา แสดงความเป็นตัวเองนะคะ คุณมีมงกุฎอยู่ตรงนี้คือคุณเป็นควีน คุณมีความมั่นใจ มีคุณค่าในตัวเองนะคะ จง เรียกว่าอะไร จงกล้านะคะที่จะแสดงจุดเด่นนะคะ แล้วก็ความเป็นตัวเองของคุณออกมานะ แล้วก็สำหรับคุณนะคะ หยิบไพ่ Oracle ได้ 3 ใบนะคะ จะเป็นไพ่ ภาคภูมิใจมองให้ลึกลงไป แล้วก็มหาเศรษฐีนะคะ ก็ยังมองว่า ไพ่อยากจะให้คุณนะคะ ค้นหาส่วน ลึกๆในจิตใจคุณที่คุณมีความภาคภูมิใจมากที่สุด สิ่งที่คุณรู้สึกแบบ happy นะคะกับตัวเองเรื่องอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเรื่องเนี้ยฉันแบบมีความสุขที่จะทำแบบนี้ มีความภาคภูมิใจที่จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งนั้นเนี่ย คุณมี ในส่วนลึกแล้วก็อยากจะแสดงให้คนอื่นรู้นะคะ ก็อยากจะให้คุณนำมันออกมา อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานการเรียนอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณแบบมีความเชี่ยวชาญนะคะ คุณสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ดีกว่าคนอื่น คุณสามารถที่จะหาเงินได้เยอะกว่าคนอื่นนะคะ อยากให้คุณมั่นใจในตัวเองเยอะๆเข้าไว้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม การที่คุณสามารถบิวพลังงานภายในของคุณให้เป็นพลังงานที่ เข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ย ก็จะทำให้คนรอบข้างเขารับรู้ได้นะคะ ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความมั่นใจ แล้วก็รู้สึกว่าคนเนี่ยอยากจะน่าเข้าหานะคะ ใครมาอยู่ด้วยกับคุณก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เข้มแข็ง แข็งแกร่ง มั่นใจนะคะ สามารถพึ่งพาได้นั่นเองเนาะ แล้วก็อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนคำแนะนำด้านความรักของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 2 ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 นะคะ คุณได้พลังงานไพ่เป็น forgiveness นะคะ Nothing is gained by holding on to past disappointment นะคะ ก็ไพ่อยากจะให้คุณนะคะ ให้อภัยนะคะ หรือว่าปล่อยวางกับเรื่องที่มันทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง เสียใจ เรื่องอะไรก็ตามที่มันเข้ามากระทบจิตใจคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ อยากจะให้คุณปล่อยวางกับเรื่องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการ ผิดใจทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่า เรื่องที่ มีคอนฟ lict กับคนรักของคุณแต่ยังไม่ได้พูดออกมานะคะ คุณก็สามารถที่จะปลดระวางความรู้สึกนี้ในจิตใจคุณอะ ลงมาเองด้วยตัวคุณเองนะคะ หรือจะเป็นการเข้าไปพูดคุยนะคะ หรือว่าเคลียร์กันซึ่งต่อหน้าเนาะกับคนที่คุณแบบรู้สึกอยากจะแก้ปมตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ มันไม่ได้หมายถึงว่าการให้อภัยคือเป็นการแบบต้องไปเจอกับคนนั้นเท่านั้นนะ เราสามารถที่จะปล่อยวาง โดยที่ กับตัวเราเองเนี่ยคนเดียวก็ได้นะคะ ไพ่ก็จะบอกอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นไพ่ Oracle นะคะ คุณได้ทั้งหมด 3 ใบนะ ได้ไพ่สบายยังไหวอยู่นะคะ นินทาว่าร้าย พังทลาย จากไพ่นะคะก็มองว่าคนนั้นน่าจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่ดูดีนะคะ ที่แบบใครเห็นแล้วก็ต้องรู้สึกว่า คุณเป็นคนมีเสน่ห์น่าค้นหาน่าเข้ามาชื่นชมนะ การที่เป็นคนเด่นคนมีความสามารถบางครั้งก็อาจจะถูกคนอื่นเขานินทาได้นะ แล้วถ้าคุณได้ไปรับรู้เหมือนคุณมองมาตรงนี้แล้วคุณรับรู้ว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบ เขาต้องกล่าวถึงคุณในทางที่ไม่ดีเนี่ย มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ รู้สึกพังทลายลงได้ หรือว่ารู้สึก ไม่ เรียกว่าอะไร ไม่วางใจ กับคนคนนี้อีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเราระแวง เราไม่รู้ว่าเขาจะกล่าวหาอะไรเรา อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งจากไพ่ก็ได้แนะนำให้คุณนะคะ ให้อภัยนะคะ กับคนที่เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะคบด้วย หรือ เรื่องที่มัน แย่ๆในจิตใจคุณนะคะ ที่เข้ามากระทบคุณในตอนนี้ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องให้อภัยเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็ทำตัวเองเนี่ยให้มีความสบายใจกับตัวเองมากขึ้นเนาะ พลังงานด้านลบกับคนอื่นเนี่ย ถ้ามันรู้สึกว่าไม่จำเป็นสำหรับจิตใจเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะ ปล่อยมันไปจากใจเราในตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็น ข้อความถึงคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 นะคะ